กระผมจิรายุห่วงทรัพย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตคลองสามวาพรรคเพื่อไทย ในฐานะฝ่ายค้าน ท่านประธานที่เคารพครับ เมื่อตอนกลางวัน เพื่อนสมาชิกหลายท่านได้อภิปรายไปค่อนข้างหลากหลาย ทำท่าเหมือนจะว่าไปในทิศทางเดียวกันก็คือไม่เห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ซึ่งก็มีเหตุผลหลากหลายนะครับ แต่ท่านประธานที่เคารพครับ เมื่อช่วงกลางวันผมคนกรุงเทพมหานคร หลายคนก็บอกว่าค่อยยังชั่วขึ้นมาหน่อยกทม.ประกาศ ให้5กลุ่มนั้นเปิดได้พรุ่งนี้ หลายร้านค้าเขาก็เตรียมโทรศัพท์ไปบอกเลยท่านประธานครับว่าไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพวกพิพิธภัณฑ์หอศิลป์ร้านทำเล็บคลินิกเสริมสวย นวดสปาสวนสาธารณะ จะเปิดในวันพรุ่งนี้ เขาก็โทรไปบอกลูกน้องกันเต็มที่เลยท่านประธานครับว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำงานนะ เราจะได้มีเบี้ยเลี้ยงบ้างเราจะได้มีเงินเดือนกินบ้างเศรษฐกิจจะได้ขับเคลื่อนบ้าง ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้เราอภิปรายพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี65ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คนกรุงเทพมหานคร10กว่าล้านคน50เขต ดีใจได้ครึ่งวันท่านประธานครับ เมื่อ20นาฬิกาที่ผ่านมานี่สบคของนายกรัฐมนตรีประกาศยกเลิก เห็นใจพ่อแม่พี่น้องคนกรุงเทพเขาบ้างไหมเนี่ย ฮะท่านประธานครับทำกันคนละทีสองทีเดี๋ยวทำนั่นเดี๋ยวเอาเนี่ยเดี๋ยวยกเลิกนั่นเดี๋ยวยกเลิกนี่ เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเห็นไหมฮะ ดีใจ เผลอแป๊บเดียวตกเย็นไม่ให้เปิดอีกละ นี่อยู่ประเทศเดียวกันหรือเปล่าท่านประธานครับแหมถ้าเกิด ผู้ว่าเชียงใหม่แล้วสบคอยู่กรุงเทพก็อีกเรื่องหนึ่งนะท่านประธานครับเนี่ย พี่น้องประชาชนและพรรคฝ่ายค้านเขาจะไว้ใจได้อย่างไรล่ะครับว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีที่ท่านทำท่าเหมือนจะอวดสรรพคุณว่าโอ้ยน้อยกว่าปีที่แล้วนะก็ปรับนะ ท่านประธานที่เคารพครับ ไม่เชื่อน้ำยา เพราะว่าพูดแบบนี้มาได้7 ปีแล้ว6 ปีแรกเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานเราจะแก้เอาแผ่นดินที่งดงามกลับคืนมาได้ไงท่านประธานครับ เนี่ยท่านประธานเนี่ยเห็นไหมฮะกราฟิกนี่ขึ้นละ7 ปีใช้ภาษีไปแล้วลุงตู่70โทษครับ20กว่าล้านล้านบาท เนี่ยท่านประธานครับ ท่านประธานเลยมองเห็นไหมฮะว่าภาคพิสดารปี7นักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนที่มีชื่อว่า ประชาชนทำลุงใช้ไทยเจ๊ง โปรดฟังอีกครั้งนะประชาชนทำลุงใช้ไทยเจ๊ง ก็จะไปเชื่อได้ยังไงอะเมื่อกลางวันบอกอย่างเย็นบอกอย่าง ปีที่แล้วว่าอย่างโอ้ยปีนี้ว่าอย่างเดือนที่แล้วห้ามล็อกดาวน์หมด มีคนติดเชื้ออยู่ประมาณหลักร้อย วันนี้มีคนติดเชื้อหลักพันเปิด เอายังไงกันเนี่ย ท่านประธานครับมันจึงบอกว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีที่ฝ่ายค้านไม่อาจจะลงมติเห็นชอบได้เป็นครั้งแรกเลยนะ มันมีเหตุผลดังต่อไปนี้ครับ ท่านบริหารมา7 ปีเนี่ยท่านประธานที่เคารพครับ เป็นนักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งสื่อมวลชนก็ไปเขียนกันเยอะครับแต่ว่าปีนี้เข้ามาของงบประมาณอีกผมเรียกว่าเป็นภาคพิสดารปี 7เพราะอะไรท่านประธานครับ โควิดมา2 ปีนะ62 63นะ แต่ก่อนหน้านั้นล่ะถ้าเกิดเขาทำดี มันก็แข็งแรงครับ ปรากฏว่าบริหาร7 ปี GDP เฉลี่ยโตขึ้นเสถียรมากครับอยู่ที่ 1% ท่านประธานครับถ้าภาษาวัยรุ่นก็บอกว่าโหห่วยเหลือเกิน หนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นทุกวัน คนจนก็จนมากขึ้นคนจนหนักขึ้นตายมากขึ้นผูกคอตายกันมากขึ้นครับท่านประธานครับ นอกจากนี้ครับ7 ปีที่ผ่านมาถลุงเงินไป 20.8 ล้านล้านบาทนี่นะท่านบอกว่าไงครับ จะแก้ปัญหาโรคระบาดจะแก้อย่างโน้นจะแก้อย่างนี้ สุดท้ายก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ บอกจะแก้ปัญหาความขัดแย้ง ผมถามพี่น้องประชาชนที่ฟังจิรายุห่วงทรัพย์อยู่ทางบ้านครับว่า ท่านจะให้ฉายานายกรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดนี้ว่าอย่างไร ช่วยกันโพสต์เข้าไปในทวิตเตอร์ก็ได้นะครับในเฟซบุ๊กสื่อมวลชนต่างๆก็ช่วยกันให้ฉายาหน่อยนะครับ ไม่ไหวจริงๆท่านประธานครับเมื่อกลางวันยังตื่นเต้นแล้วพรุ่งนี้กะว่าจะไปนวดแผนโบราณคลายเมื่อยซะหน่อย เนี่ย แล้วมันอะไรกันครับธุรกิจมันก็ขับเคลื่อนไม่ได้ ท่านประธานที่เคารพครับ ยิ่งเห็นการแก้ไขโควิดแบบเช้าแบบอย่างหนึ่งกลางวันอย่างกลางคืนอย่างไม่รู้ตื่นมาพรุ่งนี้จะเป็นยังไงอีกนะ ไม่รู้ท่านนายกฟังปุ๊บเดี๋ยวจะโทรศัพท์ไปบอกเฮ้ยพรุ่งนี้เดี๋ยวต้องเปิดหน่อยนะ เนี่ย แล้วคนทำมาหากินเขาก็สวดชยันโตด่าท่านนายกรัฐมนตรีครับ และนอกจากนั้นท่านประธานที่เคารพครับ หนี้สาธารณะท่านได้กู้กันมาเพลิน เพลินเพลินเพลิน ว่ากันไปแล้วทั้งหมด9 ล้านล้านบาทท่านประธานครับ และเดี๋ยวผมจะฉายให้ดูนะครับว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีนี้เนี่ยตั้งแต่ยึดอำนาจมาในสมัยคสช.ในสมัยสภานิติบัญญัติแห่งชาติทำกันมาเนี่ยนะเขาซ่อนอะไรไว้ ผมพยายามฟังตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำยังไม่มีใครพูดเดี๋ยวจิรายุจะบอก ท่านประธานที่เคารพครับ หนี้เพดานจะทะลุที่ 60% ทำเหมือนจะดีจำได้ไหมฮะสัปดาห์ก่อนหน้านั้นตั้งงบประมาณที่จะกู้ 7 แสนล้านบาท แหมมีคนบอกโอ้ยท่านนายกเขาไม่อยากกู้เยอะโอ้โหกินข้าวนะอย่ามาหลอก ไอ้ที่กู้ไม่ได้เพราะมันจะชนเพดานท่านประธานครับ ผมจึงบอกท่านประธานผ่านไปยังพี่น้องประชาชนครับว่า ถ้ารัฐบาลใช้สติปัญญาความรู้ประสบการณ์ที่ผิดพลาดมา7 ปี ท่านประธานที่เคารพครับเราจะไม่เห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีใช้สติปัญญาความรู้และประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ มาเป็นบทเรียน ไม่ใช่อะไรก็โทษแต่ประชาชนเอ้ยประชาชนมันไม่ระวังประชาชนมันไม่ดูแลตัวเอง แต่เวลากู้มาขอสภาตัวแทนของพี่น้องประชาชน เนี่ยท่านประธานครับ ถ้าใช้มาเป็นบทเรียนนะครับ ไม่มีปัญหาครับแต่ว่าท่านเนี่ยใช้เงินมือเติบยิ่งกว่าเสี่ยคาเฟ่ ผมไม่เคยไปนะท่านประธานครับแต่เห็นในข่าวเนี่ยเวลาเขาคล้องพวงมาลัยท่านประธานเคยเห็นใช่ไหมฮะคล้องทีเป็นหมื่นแบงค์ร้อยนี่เรียงตับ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 อันนั้นคือเงินเยอะไง แต่นั่นเงินของเขาเองนะเขาทำมาหากินเขาทำมาค้าขายก็ถึงได้เงินนะ แต่รัฐบาลชุดนี้ใช้เงินเนี่ยกับป๋าแบบเสี่ย เอ้ยมานั่งเลยเดี๋ยวป๋าคล้องเดี๋ยวเสี่ยจัดให้เอาคอนโดไหมรถเล็กๆไหม ก็ไม่ใช่เงินตัวเองอะท่านนายกรัฐมนตรีก็ทำได้หมดนะฮะ มันจึงเกิดกรณีนี้ครับวันนี้ประชาชนก็บอกว่าโอ้โห ไทยจุก ไทยจน ไทยเจ๊ง และไทยไม่มีเจ้าครับ เพราะมีแต่จะจบเจ๊งจนตาย เหตุผลที่รัฐพรรคฝ่ายค้านเนี่ยท่านประธานครับมีแนวความคิดเดียวกันครับว่าปล่อยให้ผ่านไม่ได้ มีคนบอกเฮ้ยปล่อยไม่ผ่านไม่ได้ถ้าปล่อยแบบนี้ไปหรือถ้าจะไม่ให้ผ่านเนี่ยเดี๋ยวจะเงินไม่ได้ใช้ประชาชนจะเดือดร้อนผมบอกเลยครับมันเหมือนวัดใจกันท่านประธานครับ ถ้าเทลงไปหมดหน้าตักพรุ่งนี้ไม่มีอะไรกินตายทั้งครอบครัวกับกั้นใจคืนนี้ กินน้ำเปล่า แล้วพรุ่งนี้รอดเพราะเก็บเงินที่จะลงไปตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเนี่ยประชาชนเขาคิดแบบนั้นนะ ฝ่ายค้านก็คิดแบบนี้เช่นเดียวกันท่านประธานครับจึงไม่อาจไว้วางใจให้ผ่านพระราชบัญญัติงบประมาณ65นี้ได้ครับ เพราะอะไรครับท่านตั้งมา 3.1 ประมาณการมาบอกจะเก็บภาษีได้ 2.4 ล้านล้านก็หมายความว่าส่วนต่างห่างกันอยู่ 7เอามาจากไหนล่ะครับ ก็นักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาภาคพิสดารปี 7 อีกเช่นเคย ท่านประธานครับ สุดท้ายคนไทยก็ต้องรับกรรมครับ นี่ผมขอบคุณองค์กรต่างๆนะผมไม่เอ่ยนามที่กรุณาออกมาแถลงข่าวบอกว่าขอโทษที่ไปเป่านกหวีดปี๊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 ดไล่กันเนี่ย ขออภัยจริงๆนึกว่าจะเป่ามาแล้วได้ของดี ก็อย่างที่เห็นอยู่อย่างนี้แหละท่านประธานครับ สุดท้ายรัฐบาลชุดนี้ไม่ใช่เพิ่งมาปีนี้ปีแรกนะครับที่เราจะไม่ให้โอกาสครับฝ่ายค้านให้โอกาสมาตลอด แต่มันไม่ไหวจริงๆครับมันปล่อยผ่านไปไม่ได้ครับเพราะท่านทำงบประมาณแบบกิโยตินประเทศ ท่านทำงบประมาณแบบกิโยตินประเทศครับขยี้ให้คนไทยตายสนิท นักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา พรรคฝ่ายค้านจึงจำเป็นต้องตัดไฟเสียแต่ต้นลมครับ ท่านประธานที่เคารพครับ มันชั่งใจเหมือนกันนะครับว่าถ้าฝ่ายค้านบอกว่าไม่ให้งบผ่านไปเนี่ย เดี๋ยวจะถูกกล่าวหาว่าเห็นไหม ประเทศยังไม่ได้รับการแก้ไขเอ้าเฮ้ยปีที่แล้วก็พูดแบบนี้ก็ให้โอกาสมาแล้วและให้โอกาสมา7 ปี แล้วยังไงฮะ ออกมาพูดก็เหมือนเดิมเมื่อกี้รัฐมนตรี3ท่านผมฟังแล้วผมก็เคลิ้ม ไม่เป็นไรนะเดี๋ยววาระ2รายกระทรวงมันกว่านี้อีกท่านประธานครับ ท่านประธานครับ เหตุผลดังต่อไปนี้ครับที่พรรคฝ่ายค้านนั้นไม่สามารถที่จะให้ท่านผ่านได้ ก็เพราะว่า รัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลที่ไม่เคยเห็นหัวประชาชนเลย ทำอะไรที่คิดว่าตัวเองดีก็ชื่นชมกันเอง เดี๋ยวไอ้ห้อยชมเดี๋ยวไอ้โหนชม แต่พอทำอะไรผิดพลาดก็ด่าประชาชน ผมจึงบอกท่านประธานครับว่าท่านใช้เงินโดยไม่คำนึงถึงหยาดเหงื่อคราบน้ำตาและชีวิตของประชาชนผู้เสียภาษี วาระที่หนึ่งผมยังไม่อยากลงไปในรายละเอียดครับเดี๋ยววาระ2 3เจอกันอีกทีนึง และท่านประธานที่เคารพครับ ท่านตั้งงบประมาณแบบไม่สนใจภาวะการเลยซึ่งเพื่อนสมาชิกฝ่ายค้านก็ได้อภิปรายมาตั้งแต่ช่วงเช้า เผลอๆรัฐบาลเกินครึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าก็ด่า ผมไม่รู้หรอกว่าด่าแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงกันแล้วหรือเปล่า ก็ไม่เป็นไรครับแต่ท่านก็โดนด่ากันไปเป็นที่เรียบร้อย ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านตั้งงบประมาณโดยไม่สนภาวะการคนตายเป็นพัน โหสมัยก่อนเขาเรียกโค้งร้อยศพนี่ก็โหดแล้วนะท่านประธานครับนี่ถ้าเกิดเขาเรียกนายกรัฐมนตรีประยุทธ์เจ้าของฉายาโหดพันศพขึ้นมาล่ะ เนี่ยท่านประธานครับ มันยังไงอ่ะ และท่านประธานที่เคารพครับก็ยังเกิดภาวะอัตตาหรือตัวตนที่คิดว่าอำนาจเนี่ยยึดเข้ามา มีอาวุธปืนมีรถถัง แน่นอนครับประชาชนเขามือเปล่าท่านเล่นถือปืนยืนคุยเขาก็ต้อง กุมวางขาท่านประธานครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงบอกว่าท่านต้องคิดใหม่แต่พรรคฝ่ายค้านให้โอกาสไม่ไหวแล้วจริงๆท่านประธานครับ หรือเป็นเพราะว่าท่านเคยพูดไว้ครับว่าบริหารประเทศไม่ยาก เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจไม่ยาก ง่ายมากจิรายุจ๋า ท่านประธานที่เคารพครับ ผมทบทวนอีกนิดเดียวนะครับว่า นายกรัฐมนตรีประเทศไทยตั้งแต่ปี 2475 เปลี่ยนแปลงการปกครองจนถึงปัจจุบันนี้มี 28 คน กู้กันไปเฉลี่ยรวม 2.39 ล้านล้านบาทครับ แต่ท่านประธานที่เคารพพี่น้องประชาชนครับลุง ใช้เดี่ยวคนเดียว7 ปีกู้ไป5 ล้านล้านบาท มากกว่า2 เท่าของ28 คนของประเทศไทยตั้งแต่2475 เป็นต้นมาท่านประธานครับ นี่ไงฮะ ไหวเหรอครับ นี่เฉลี่ยแล้วกู้อภิมหาอมตะนิรันดร์การปีละ800,000ท่านประธานที่เคารพครับ ทำงบประมาณปี65แบบนี้เนี่ยผมมองไม่เห็นอนาคต และที่ท่านกู้ไปจำนวนมหาศาลในลักษณะเช่นนี้เนี่ย ท่านประธานครับผมกับท่านประธานเนี่ย ห่างกันสัก10 ปี15 ปี แต่เราเกิดใหม่กันอีก2 รอบครึ่งเนี่ยไม่รู้ใช้หนี้หมดหรือเปล่านะท่านประธานครับ ประเทศจะต้องใช้หนี้ที่รัฐบาลชุดนี้ก่อไว้เนี่ยผมเชื่อว่าไม่น้อยกว่า100 ปี เกิดมาไม่รู้ว่าปีหน้าถ้าเกิดพอจำความได้นะฮะและลึกชาติมันเกิดขึ้นจริงมันมีจริงผมก็จะถามครับว่าอีก2ชาติข้างหน้าเนี่ย หนี้ของลุงตู่นี่ใช้หมดหรือยัง ท่านประธานที่เคารพครับ ที่ผ่านมาไม่มีโควิด ก็กู้ ไม่มีอะไรก็กู้ ปี58ทำงบประมาณหลังยึดเข้ามาก็กู้59กู้60 61 62ต่อเนื่องเสถียรครับ เรียกว่าเป็นผู้นำประเทศและเป็นรัฐบาลที่ทำอะไรแบบมีเสถียรภาพทางด้านการกู้ ท่านประธานที่เคารพครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าท่านไปดูสื่อต่างประเทศที่เป็นภาษาปากีสเนี่ยนะ เขาเขียนว่ายังไงรู้ไหมครับเขาบอกผู้นำประเทศไทยตอนนี้ติดระดับอินเตอร์ ปีที่แล้ว WHO องค์การอนามัยโลกชื่นชม ปีนี้ปรากฏว่าชื่นชมใหม่ครับชื่นชมเป็นนักกู้แห่งอาเซียน นี่จะขยับขึ้นไประดับเอเชียนะ นี่แข่งกันแบบถ้ากีฬาอาเซียนกีฬาแหลมทองนี่เด็กๆแล้วนะครับต้องไปแข่งเอเชียนเกม เผลอๆอีกหน่อยเข้าสู่ระดับโอลิมปิกครับเพราะว่าอีกหน่อยจะกู้มากที่สุดเป็นอันดับ1ใน5ของโลก ท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าทำงบประมาณเช่นนี้ผมก็บอกได้เลยนะครับว่า ตายแน่นอนครับ และที่สำคัญก็คือท่านไม่เคยสำนึกเลยนะครับว่า ท่านนำบทเรียนจากการบริหาร ที่ตนเคยบริหารผิดพลาดมาแก้ไข ถ้าเป็นนักกีฬาเขาเรียกว่านักกีฬาประเภทเดี่ยวอะ เล่นหมากรุกเก่ง เล่นเปตองเก่ง แต่พอเล่นอะไรกีฬาที่เป็นทีมมีคณะรัฐมนตรี30กว่าคนเนี่ยนะฮะก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับผลมันจึงออกมาเป็นอย่างที่เห็น และท่านประธานครับฝ่ายค้านกรรมาธิการหลายคณะทำงานอยู่นะฮะ มีหลายคนหากินกับความตายหากินกับโรคระบาด หากินกับโควิดครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าจีนเขาแข็งแรง 6-7 ปีที่ผ่านมาอเมริกาแข็งแรงอีกหลายประเทศในตะวันออกไกลตะวันออกกลางแข็งแรงครับ เขาก็ไม่ต้อง กู้เงินครับ แต่ท่านบังอาจใช้ภาษีของประชาชนในการสืบทอดอำนาจและทำงบประมาณแบบแหกตาประชาชนครับ ท่านประธานผมบอกอย่างนี้นะฮะท่านดูให้ดีนะฮะอะไรครับ ปี65ท่านตั้งงบ 3.1 พรก.เงินกู้ 500,000 ทำเจ๊งแล้วเจ๊งอีกครับ และท่านประธานรู้ไหมครับว่า6261 ปี6162เนี่ยนะสนช.สภานิติบัญญัติแห่งชาติ แก้กฎหมายไว้เพื่อเตรียมรับกับการบริหารราชการแผ่นดินที่เขาบอกว่าอยากอยู่ยาวเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะฉายต่อครับ ปรากฏว่าไปเขียนแก้กฎหมายควบคุมวินัยการคลังทุกกฎหมายโดยสภาตรายางครับท่านประธานครับเนี่ยฮะ นะ สนช.อนุมัติไปเมื่อปี61 62เดี๋ยวผมบอกต่อนะฮะว่ามันคืออะไรผมยกตัวอย่างครับท่านประธานครับ ถ้าเป็นรัฐบาลเลือกตั้งปกติไม่กล้าทำนะฮะกลัวประชาชนด่าเพราะสภามีฝ่ายค้าน แต่ตอนพวกท่านทำลูดปื๊ดครับพรบฉบับวิธีการงบประมาณให้มีกองทุนสำรอง 50,000 เนี่ย ท่านรัฐมนตรีคลังท่านอยู่ข้างหลังออกมาหน่อยฮะอยากฟัง ตอบด้วยที่ผมถามเนี่ยตอบด้วยว่าจริงไหมพรบวิธีงบประมาณให้มีกองทุนสำรอง 50,000 ครับพรบหนี้สาธารณะท่านไปตีความมาตรา 21 ว่าเป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรีในการกู้เงินเต็มเพดานของกฎหมาย เวลาออกกฎหมายท่านถามสภาแต่เวลาท่านไปงุบงิบแก้ไขกันท่านผ่านสนช.แต่เวลาท่านกู้ท่านผ่านครม.นี่ฮะท่านประธานครับเห็นไหมฮะมันไว้วางใจได้ยังไงนี่ถ้าเป็นอภิปรายไม่ไว้วางใจก็จะบอกครับ และนอกจากนั้นครับท่านกู้เพิ่มโดยอ้างว่าเป็น งบเหลื่อมของปียกตัวอย่างเช่นปี62ท่านกู้เลยไป และท่านก็มาตั้งงบประมาณไว้ปี63 64เฮ้ยแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ ขอโทษครับท่านประธานครับ มันสงสัยอ่ะ คือนี่ฮะมันไม่ใช่แค่มาพูดโอ้ยเราแก้ไขเราลดงบประมาณกลาโหมเราลดไป11,000โน่นนี่นั่นประชาชนครับท่านตามรัฐบาลชุดนี้ให้ทันเขาวางแผนมาตั้งนานแล้ว ไม่ใช่แค่ยึดอำนาจไม่แค่สืบทอดอำนาจแต่เขาวางแผนในการใช้เงินอย่างไรให้ถูกการตรวจสอบน้อยที่สุด ขึ้นต้นก็ดีครับพระราชบัญญัติวินัยการคลัง ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่พอเหลาลงไปก็กลายเป็นบ้องกัญชาตามภาษาโบราณเขาว่า ท่านประธานที่เคารพครับ รัฐบาลชุดนี้ไม่คิดทำหรือไม่หาทำยังดันทุลังให้คนขับรถพาพี่น้องประชาชนลงเหวครับ ท่านทำขาดดุลมาตลอด 7-8 ปีเนี่ยนะ ท่านด้อยปัญญาในการระงับโรคระบาดอย่างจริงจัง ชอบเป็นคนปากหวานใส่ ผมเลยพูดต่อหน้าท่านนายกรัฐมนตรีนะครับจะโกรธผมก็ไม่ว่าแต่เป็นความจริงที่ท่านต้องไปแก้ไขและปรับปรุงให้กับพี่น้องทั้งประเทศ70 กว่าล้านคน ไม่ใช่มาอารมณ์ขุ่นมัว จิ้งจกทักเรายังฟัง นี่รัฐสภาทักท่านไม่ฟังก็ไม่รู้จะพูดยังไง แต่ท่านประธานที่เคารพครับออกมาทั้งซอฟต์โลนมีพรบอะไรต่างๆออกมาเยอะแยะมากมาย สุดท้ายเป็นไงล่ะ ช่วยอะไรใครได้บ้าง แบงก์ชาติไปให้ 1% ธนาคารพาณิชย์ไปปล่อย2ปล่อยเสร็จถามว่ามีประกันภัยหรือยังมีประกันชีวิตหรือไม่มีแบ็คลิสต์เครดิตบูโรหรือไม่แล้วมันยังไงล่ะครับผ่านปีมาก็ตายกันทั้งประเทศอย่างที่เห็นเนี่ยฮะ แต่ท่านประธานครับ อะไรที่ดีอยู่อย่างเดียวรู้ไหมครับขึ้นอยู่ตลอดเวลาค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าน้ำมัน ช่วงนี้มีไหมล่ะครับรัฐบาลจะลดราคาค่าน้ำมันให้ มีไหมฮะไม่เห็นไม่ได้ยิน มีไหมครับจะลดค่าเทอมให้ ลูกหลานเรียนออนไลน์ มีไหมครับค่าน้ำจะลดให้ ก็พอจะมาคุณเรียกกู้มาแจกอย่างเดียว ท่านประธานครับ กู้ด้วยวิธีพิเศษเนี่ยนะครับถลุงไปแล้วทั้งหมดปีที่แล้ว1ล้านล้านบาทท่านประธานทราบนะครับ แล้วก็ยังมันมือท่านประธานครับ มาขอกู้นี่ยังไม่เข้าสภานะฮะออกพรก.ไปแล้วเลยเดี๋ยวกลับมาสภาสัปดาห์หน้านี้อีก เดิมทำท่าจะดีครับบอกจะกู้7สุดท้ายลดลงเหลือ5ท่านเล่นเอาคนไทยขึ้นกิโยตินอีกแล้วจะปล่อยมาสับฉับขาด ฟังแล้วมันน่าเครียดนะท่านประธานครับ แล้วดูนะฮะ1ล้านล้านบาทปีที่แล้วพี่น้องประชาชนฟังให้ดีนะฮะเขาเอาไปทำอะไรบ้างครับ ผมเข้าไปในเว็บไซต์ของสภาพัฒน์ครับมีข้อมูลที่ใช้วงเงินประมาณ8 แสนล้านบาท บอกว่าจะกระตุ้นเกี่ยวกับโควิด ท่านช่วยตอบผมหน่อยครับว่ามันช่วยกระตุ้นจริงไหม เอาไปทำงบเฝ้าระวังสร้างแนวกันไฟ เอาไปพัฒนาศักยภาพแหล่งเรียนรู้ด้านสัตว์ป่า เอาไปทางหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัย เอาไปทำยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงการตลาด สิริรวมทั้งหมดเนี่ยประมาณอยู่เกือบ8 แสนล้าน งบแก้ไขปัญหาโควิด ท่านประธานที่เคารพครับ คราวนี้ท่านมาดูไส้ในครับว่าทำไมพรรคฝ่ายค้านจึงทนไม่ไหวจริงๆครับที่ไม่สามารถที่จะปล่อยให้พรบฉบับนี้ ผมย้ำกลับไปตอนแรกเลยครับว่า1ถ้าผ่านไปแล้วเจ๊งทั้งประเทศกับถ้าไม่ผ่านแล้วยังพอเก็บไว้ และใช้จ่ายอย่างมีระบบ อันไหนที่เราจะเลือกกัน ท่านประธานครับ งบกลาโหม ท่านดูนะฮะไม่เห็นชีวิตประชาชนจัดทำงบประมาณอย่างที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปตั้งแต่ช่วงเช้า ยังนึกไม่ออกเลยครับว่าปีหน้านี่พวกเราจะอยู่กันยังไง วันนี้ก็รับข่าวครับบอกรถถังมาส่งแล้วที่ท่าเรือมาเร็วกว่าวัคซีนโควิด ก็จริงเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าชาวบ้านเขาก็ลือกันตึม ท่านประธานครับ งบกลาโหมดูดีครับหลังจากที่รัฐมนตรีบอกว่าเนี่ยได้เอาไปทำโน่นทำนี่ปีที่แล้ว ท่านประธานครับรัฐมนตรีกลาโหมเคยพูดไว้นะครับบอกว่าเราจะพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของชาติพูดง่ายคือทำให้มันเป็น Make in Thailand รถยนต์1คันเรามี local content หรือว่าชิ้นส่วนในการประกอบใน 99.9% ถ้าติดชื่อยี่ห้อพลักษ์พระรามจีรายุรุ่น725ได้ทำได้ทำแล้ว แล้วก็พูดกันถึงในนามของรัฐบาลครับว่าถ้างบของกองทัพเนี่ยอย่างน้อยเอาสัก 20-30% ได้ไหมใช้วัสดุในประเทศเพื่อให้แรงงานมันกระเตื้องมันกระตุ้น ปรากฏว่าวันสองวันนี้ข่าวให้ลืมเลยท่านประธานครับกองทัพอากาศ ไปของบปีที่แล้วกับสภาเรา บอกว่าถ้าเกิดไม่ให้เนี่ยจะไม่สอดรับกับนโยบายของรัฐบาลที่บอกว่าจะต้องใช้ ชิ้นส่วนที่ประกอบในประเทศ กรรมาธิการงบประมาณปีที่แล้วก็เชื่อครับแล้วก็ยังบอกเนี่ยเห็นไหมทำแบบทอนะเขาจะได้ไปทำ รัฐมนตรีกลาโหมตรวจหรือเปล่านะครับ ต้นปีที่ผ่านมากองทัพอากาศไปเปลี่ยนแปลง อะไรบางอย่างในการจัดซื้ออาวุธอีกหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่น แทนที่ 100% เนี่ยจะใช้ในประเทศทั้ง 20-30 ค่อยๆทยอยเพิ่มไปเรื่อยๆซื้อรถฮัมวี่ก็ซื้อเป็นยี่ห้อไทยลูกยี่ห้อโตโยต้าอะไรกันที่มันคล้ายๆกันเนี่ย แต่มันผลิตในประเทศ ปรากฏว่าไปเปลี่ยนแปลงท่านประธานครับ ไปเปลี่ยนแปลงที่จะให้นายหน้าพ่อค้าอาวุธและซื้อจากต่างประเทศใช่ไหมอ่ะ ถ้าไม่ใช่เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีพี่ช้างชัยชาญช้างมงคลช่วยออกมาบอกหน่อยเถอะครับ และปีนี้กรรมาธิการงบประมาณในส่วนกลาโหมท่านต้องตรวจให้ดีอย่าให้เขามาหวานใส่อีกนะครับแล้วเดี๋ยวก็ใจอ่อนกดลูดปื๊ดไปให้เขาอีก ท่านประธานที่เคารพครับ ผมไม่อยากให้นำกองทัพเข้าไปเป็นทาสเทคโนโลยีของต่างชาติครับ อะไรก็โอ้อาวุธปืนมาจากอิสราเอลปืนทาวโวยิงเร็วเก็บเสียงแม่นยิงพื้นสู่อากาศยิงโน่นยิงนี่เฮ้ยคนไทยมันก็ทำบั้งไฟมาเป็นร้อยปีมันก็ทำได้นะท่านประธานครับ เราก็ทำรถยนต์ยี่ห้อ VMC มาก่อนนะรุ่นช้างเหยียบก็เคยทำนะ ของในประเทศไทยทั้งหมดเป็น local content เยอะแยะมากมาย รัฐบาลตรวจสอบไหมครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านคิดได้ไงครับไปลดงบบัตรทองในยามที่โรคระบาด ประชาชนใช้บัตรทองเพิ่มขึ้นวันนี้ถึง 137,000 กว่าคนในช่วงของสถานการณ์โควิด ไปดูในไส้ครับในเล่มของงบประมาณ65ท่านไปตัด หรือเป็นเพราะอะไรครับท่านนายกทักษิณท่านนายกยิ่งลักษณ์ทำไว้ดี อะไรที่เป็นทักษิณอะไรที่เป็นยิ่งลักษณ์มัน เหมือนเจอไส้เดือนเหรอ เนี่ยท่านประธานครับถูกตัดไปตั้งเยอะ ซึ่งสถานการณ์ขณะนี้มีความจำเป็นแต่ท่านกลับเพิกเฉยต่อ ชีวิตของพี่น้องประชาชน เมื่อกี้ผมเห็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับไม่รู้ท่านรู้หรือเปล่าแต่ท่านต้องรู้นะ ท่านประธานที่เคารพครับกระทรวงพลังงานเนี่ยปกติในงบมันไม่ค่อยเยอะ ปีนี้โป่งขึ้นมาฮะแล้วท่านดูในเล่มนะ ผมก็ไปดูรายละเอียดเอ๊ะมันโป่งขึ้นมาเพราะอะไรเดี๋ยวต้องไปถามในวาระสอง รายมาตรากันหน่อยว่าพลังงานทำอะไร ปรากฏว่า ไปใช้หนี้เดิมที่คสช.ทำไว้ด้วยส่วนหนึ่งครับ ในยุคนั้นสั่งให้ซื้อปาล์มให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตซื้อปาล์มแล้วก็ไปขึ้นที่โรงไฟฟ้าบางปะกง ไอ้โรงไฟฟ้าบางปะกงมันเหมือนเครื่องยนต์ดีเซลอ่ะท่านประธานครับวันนึงจะต้องไปเปลี่ยนเป็นพวกปาล์มมันก็ต้องไปปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ใช้เงินมหาศาลใช้เงินไป 3,000 กว่าล้านบาทวันนี้ยังเป็นตัวแดงอยู่เลย กระทรวงพลังงานรู้ไหมรู้ แต่ท่านประธานที่เคารพครับงบที่โป่งขึ้นมาที่พรรคฝ่ายค้านไม่สามารถที่จะผ่านงบฉบับนี้ได้เพราะว่ามันเป็นการแก้ไขสิ่งที่ตัวเองใช้ไม่ได้มาโดยตลอดครับผมยกตัวอย่างเช่น มีการฟ้องร้องจากบริษัทน้ำมันแห่งหนึ่งของโลกชื่อว่าเชฟรอน ฟ้องกระทรวงพลังงานครับคล้ายๆกับเหมืองทองอัคราที่ประชาชนรู้ไหมสื่อมวลชนรู้ไหม ตั้งงบประมาณจ้างทนายไว้ หลักร้อยล้านท่านประธานครับเพื่อต่อสู้เพราะเกรงจะเหมือนกับ เหมืองทองอัครา เขาไปฟ้องอนุญาโตตุลาการครับถ้าไทยแพ้อีกหลายหมื่นล้าน และผมถามว่าเวลาท่านบริหารราชการแผ่นดินกันด้วยความบกพร่องและท่านเอางบประมาณแผ่นดินไปใส่เพื่อจะตั้งจ้างทนายไปแก้ต่างเหรอ เห็นไหมท่านประธานครับ และถ้าเป็นแบบนี้อีกก็จะเหมือนเหมืองทองอัครารัฐมนตรีพลังงานอยู่ข้างหลังออกมาตอบด้วย ท่านประธานที่เคารพครับ ผมจึงอยากจะบอกว่า เหตุผลกลใดหรือพรรคฝ่ายค้านถกเถียงกันเยอะแยะมากมายนะครับว่า ทำไมเราจึงต้องลงมติ ไม่สามารถให้ผ่านได้ก็อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นครับ ผ่านไปก็เหมือนเดิมประเทศก็เจ๊งหงายหลังลงคลอง แต่ถ้าไม่ให้ผ่าน เราก็ยังพอทำเนาครับที่จะเหลือของเดิมที่พอเก็บกินเก็บใช้และปรับงบประมาณหรือยังไงก็แล้วแต่จะมีใครเข้ามาบริหารจัดการแผ่นดินในช่วงที่สถานการณ์บ้านเมืองต้องการวีรบุรุษจริงๆอันนี้คือสิ่งที่พวกเราทำครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมดูท่านนายกเมื่อเช้านี้ท่านแก่ลงเยอะนะ ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ67 6ย่าง68เพราะอะไรครับคนเราหนีเรื่องนี้ไม่ได้ครับก็คือปีศาจแห่งกาลเวลา ผมก็เริ่มมีตีนกาหน้าเริ่มย่นครับโบท็อกไม่ได้ช่วงนี้คลินิกปิด เมื่อเช้านี้คลินิกจะเปิดพรุ่งนี้จะเปิดคนเฮจะไปคลินิกเสริมความงามกันแม่สบคท่านนายกรัฐมนตรีหักอกคนที่อยากจะไป ทำธุรกิจกันบ้าง ท่านประธานครับ วันนี้ปีศาจแห่งกาลเวลาไล่ล่าท่านด้วยความชรา พวกเราอยู่กันไม่ถึง40ปีหรอกครับ ปีหน้าก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าน่าจะมีรอยตีนกามากขึ้นอีกกี่เส้น แต่สิ่งที่คนและพี่น้องประชาชนจะจดจำวีรบุรุษของชาติหรือนายกรัฐมนตรีแต่ละคนไว้ ก็คือ อนุสาวรีย์บ้าง ชื่อของสะพานบ้าง ชื่อของอาคารสถานที่บ้าง ผมไม่มั่นใจเหมือนกันครับว่าพี่น้องประชาชนจะเห็นด้วยหรือไม่ถ้าผมจะทำสะพานชื่อสะพานประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะวีรบุรุษของชาติที่ทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง นรชาติติวางวาย มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ท่านประธานที่เคารพครับ ผมเตือนสติดังๆเลยครับจริงๆมีหลายกระทรวงเลยครับ ผมในฐานะที่ตรวจสอบฝ่ายค้าน กระทรวงพัฒนาสังคมกระทรวงพัฒนาสังคมกระทรวงคมนาคม กระทรวงอุตสาหกรรม อีกหลากหลายครับ ที่ท่านทำงบประมาณแบบ เฮ้ยเขียนเข้ามาเดี๋ยวจัดให้ เฮ้ยพวกการวางอย่างง้นวางอย่างนี้ ท่านประธานที่เคารพครับโดยสรุปแล้ว พรรคฝ่ายค้านไม่สามารถปล่อยให้นักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาภาคพิสดารปี 7ที่ประชาชนทำแทบตาย ลุงใช้ ไทยเจ๊ง ผมจึงไม่สามารถผ่านงบประมาณรายจ่ายประจำปี65นี้ไปได้ครับขอขอบพระคุณท่านประธานครับ